สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้ก็เจ้าแคนเตอร์ครับ โดนลากกลับบ้านนะ จอดมหามึนมาช่วยครับ โซ่มันสั้นนะ ไอ้จอด มันจะรีบไปไหนของมันไว้ โอ้ย นี่ขับรถหวาดเสียวมากเลย มันจะชนเนี่ย ชนคันท้ายนี่หน้าแหกเลยนะ โอ้ย จอด เวลาขึ้นมันไม่ใส่สโลว์ให้ครับ ไป เดี๋ยวให้ดูครับ ไปถึงบ้านก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นอะไรถึงได้มาลากกลับบ้านนะครับ อ๋อ นี่ครับ สาเหตุ เพลาขาดนะ นี่ครับ ขึ้นเนินไม่ไหวครับ กระชาก เพลากลางขาดเลย โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองเชื่อมใช้ดูก่อนนะครับ ถ้ามันไม่อยู่เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ อ๋อ นี่นะครับ เชื่อมเสร็จแล้วนะ เนี่ย เชื่อมเองเลยครับ รอบนี้ไม่ได้ไปโรงกลึงครับ ลองเชื่อมเองดูก่อน ใช้รถเอวอัดเลยครับ นี่ แล้วมันจะมีตรงแตกตัวนี้นะครับ ที่มันแตกนะ ก็เอาตัดเหล็กนะครับ มาแปะเอานะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาวิ่งดินประมาณเจ็ดเที่ยวแล้วนะครับ มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ แมคโครก็น้ำรั่วครับ โอ้ ป๋าตู้นะ ป๋าตู้กำลังไปซื้ออะไรอยู่ครับ ยังไม่กลับ ตอนนี้ก็ฝนไล่แล้วครับ ดูนะ เพิ่งวิ่งได้เจ็ดเที่ยวเองครับ ยังไม่ได้ค่าน้ำมันเลย เติมน้ำมันไป 1,000 วิ่งได้เจ็ด มันรั่วตอนพักเที่ยงพอดีครับ น้ำตรงปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำแมคโคร ป๋าตู้ถอดปั๊มน้ำไปหาซื้ออะไรนะครับ ฝนตก น่าจะได้เลิกงานแล้ว โอเค ก็หลังจากที่เชื่อมมาก็ลองวิ่งดูก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ขาดอีกก็น่าจะใช้ได้นะ ถ้ามันอยู่ก็ดีครับ จะได้ประหยัดงบไม่ต้องซื้อใหม่ครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขับกลับบ้านแล้วนะ ฝนมันเริ่มตกหนักแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ